กราบสวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Soul Knight นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Lava Knight นะครับผม เป็นตัวละครตัวแรกนั่นเองนะครับ ที่มีความเสถียรมากสุดๆสุดๆอีกตัวหนึ่งในเกมนะครับผม ซึ่งมาดู status ของเขากันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง status ของ Lava Knight นะครับผมมีเลือดอยู่เจ็ดนะครับผมเกราะมีอยู่หก mana มีอยู่สองร้อยส่วนพลังโจมตีระยะประชิดอยู่ที่ห้านะครับผม มี buff buff ที่ช่วยเรื่องของการ ถ้าเกิด damage ของศัตรูมากเกินไปนะครับผม อันนี้มันจะสับสนนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจแล้วกันนะครับผมก็คือ buff buff เนี่ย จะป้องกัน damage ที่มากเกินนะครับผม ก็คือเกราะจะหายก่อนนะครับผมก็คือปกติเนี่ยถ้า damage ของเจ้าตัวเกม Soul Knight นะครับผมมัน damage มากเกินไปนะครับ ปกติสมมุติว่าถ้าคุณมีเกราะหกนะครับผมถ้า damage มันมากเกินนะครับ มันจะทะลุเกราะไปนะครับผมซึ่งเจ้า buff buff เนี่ยจะช่วยเรื่องของการโดนโจมตีนั่นเองครับผมซึ่งมันจะช่วยให้เกราะหายก่อนเลือดนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โอเค พออธิบาย มันก็งงๆนะ ผมอธิบายไม่เข้าใจด้วยแหละโอเคส่วนอาวุธอาวุธของเขานะครับผมเป็นปืนลูกโม่นะครับผมนะครับ ส่วนมาดูของ skill skill แรกนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม skill แรกครับผม Dual Wield นะครับผมเมื่อทำการกดใช้เนี่ยจะทำการถือใช้อาวุธอาวุธชิ้นแรกของเรานะครับผมนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งครับเป็นสองนั่นเองนะครับผมนะครับแล้วก็จะเพิ่มความเร็วให้เราด้วยกับ damage นิดหนึ่งนะครับผมความเร็วกับ damage นะครับผมแล้วก็สามารถยืดระยะเวลาของ skill skill ได้นะครับถ้าเกิดไปโจมตีศัตรูนะครับผมจะสามารถยืดและระยะเวลาของ ulti ได้นะครับ skill สองนะครับผม Superior Fire นะครับผมอันนี้ถ้าเกิดชื่อผิดไปก็ต้องขอโทษนะครับเมื่อทำเมื่อทำการกดใช้เนี่ยจะทำการใช้อาวุธทั้งหมดของเราที่เราถืออยู่ทั้งหมดนะครับเอามาโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับผมซึ่ง skill นี้ก็สามารถยืดระยะเวลา ulti ได้เช่นเดียวกันก็คือต้องไปโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับผม skill สามนะครับผม Connect Strike นะครับผมเมื่อทำการกดใช้เนี่ยจะทำการสุ่มเอฟเฟกต์ของ buff ต่างๆในเกมนะครับผมออกมาโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น buff ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะบอกไว้ว่า buff buff นี้ไม่สามารถใช้กับอาวุธบางประเภทได้นะครับผมแล้วก็สามารถยังยืดระยะเวลา ulti ได้ก็คือไปโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับผม อันนี้ส่วน buff ส่วนส่วน buff เออใน skill สามนี่น่าจะ อันนี้คือผมไปดูมานะ ผมไปลองเล่นแล้วนะผมว่ามันมี buff อะไรบ้างนะครับ มี buff ดูดนะครับผม ติดพิษ ไฟ น้ำแข็ง แล้วก็สายฟ้านะครับผม ถ้าจำผิดก็คือเท่านี้แหละมั้ง แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม และก็ใครที่อยาก donate อะไรก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม